น,นี่คือสาเหตุแบบเป็นงานเขาจะไปตัดสื่อที่เนาะก็คือคนที่ไป่ยอมเฮียนหนอนวีทีซีสามปุ๊บเขาจะเอิ้อมตังค์สื่อทีมหน่ะตังค์สื่อทีมเน่ะสร้าง,งเสือเนาะสั้งเสือทีมเขาจะที่โตเนาะนะครับเขาขสมาครสร้งเสือชุดเอื้อมื้อไว้เรื่อยก็ได้เพราะว่ามันเสียด้ยสายกันหน่อยแต่เขาเกิดทางไปมาประมาณอย่างลังจากที่เขามีทีมยังแล้วเขาจะเอื่อมนัำมันใต่ล่างของของเขาดี เขาปั่ขึ้นมาในหอกที่เขาจะจัดโอปีพีพี่รออีกสองหน่อยออภาวะมีนี่น้ำแน่งตัวน,นี้เขาจะ่นตามมาจาก,กมอสหน่อยไปครับเพื่อวเขามูนักจากอสเดี๋ยวต่อตัวนี้ต้องเทียกันได้เพราะว่าตัว,ตว,ตว,ตวมันเป็นเดือดสัำักหลัหฮัฟอัพคาวแล้วพอแล้วเขามีเสืเอแล้วพอหาพาร์ึกแต่แต่พมา,กกมามานมะ่ทันักมันจะมีได้เสือหอบหรือหอไม่แล้วมันถึงมห่วงมากโอีข้างข้าไปบาบนี้สุดไม่ว่ามอสจะเขาที่ได้เรือ้อยบ จะพู้คนอร้างคนใจแต่ก่อนเนีายที่นี่เขาเขาป้าเป็นสูงขึ้นทุกอันเวลาทาปาไปคือตัวน,นี้คือหนึร้อยบาทก็คือได้ละมีจะคนเนเดวแต่เขาจะเป็นเป็รองเก,ก็บตะยังจดาซื่อเพชรมาล่ามาลอยก่อน1ิบคนก็พัดหนึ่งด้๋ยเาแต่แล้วนาะเพชมาล่ามาลอยแต่คนใส่เสื้อเป็นมาล์มลอยสิบคนาก,ก็ได้พัหนึ่งสามคนก็ไดคุณเอาตามนั้นแต่ว่าจะได้หลอกที่ว่าที่ว่าเขาเขาจัดโปรพีพีบี จับเลี่วมอบไปยืนเลีวจะคอยอะไรเป็นเงื so right ่อนคาเงื um ่อนใจอเลียวเขาใจมาจะว่ดจะหลอกไม่หอกใจมาถูกหลอกได้โมี้ยังพลาเราเขาบอกกลัวหายเด้เด้อระบบเขาเส็นชัดเจนุกนตัวนี้เนาะบันนี้มุลกถามเป็นตัวนี้มันตัวนี้มันกจหวัดระัดระงนเขาจัตคนเดิมนี่เขาต้องเป็นพันหนึ่งตัวนี้ยเขาอาจจะเท็ลอกกึ่งสาลอเเป็นพันหนึ่งพันหนึ่งปุ๊บหล้วกาามมิเสนี้นะครับโฮมอีวีีี แต่ว่าเขาตอผ่านบว์พีจีเล้ใชจนั้นปืนตรงติดต่างต้องมีเพาเขาตอบกดสอบทังปืนโอเคไปแล้วแต่ตรงนี้เห็นไปแล้วแต่ว่าการขาตอรทุกทางหลางมันเป็นคน่ขาทนสุขผุตนาเนาะเดี๋ยวจล่อยออกตัน่อเพราะว่าเขาสุกอดตามนั้นแล้วเขากวบตอนมันต้องม่มุ่ดิเออทักงหมดว่าเขาไม่มีปืน่ไม่มีปืนเขาคิดว่าบานบานเพราะว่าเขาบดจัดเนี่มาหลงก็มาพี่นี่ชื่อแม่จริงครับต้องไปบอกเขาต้งเต่๋ยวผมจมาหลงไปแล้๋วมาจาะว่าอยมากวัน สมมติว่าเขาไปพันเอายกตัวอย่างคื่อันั่นอราไสิงสวรรค์นี่ที่ที่เ้าอันนี้เดียวเราก็ถ้าไดนขอเยี่มากก็เปนที่มีปืนมแต่ว่าเรามีเสื่อมอเพื่มเลยก็พันคะแนนก็ไม่แต่มาออกเอกสารปึงห้าสิบพันไม่มีในซองเอกสารผอมอาจากมันไม่จะตึงไหนก็มาลากมาให้เดียร์เขากป็เส้นหนเราก็ถือติโตเอางูตทโตขึ้นเท่าแหร่เราไม่ยันเราบอกว่าเขาตัวเขาเงี้ยเขาไหนเขาไหนเขาจะเบิ้งรับิ้งนะ เกิว่าตัวนัซือที่ตามเขาเหมือนสัถ้าสมมติสิบ่หเลยมันรายเกินแล้วทำไมผมะเขาจะปวดตำแหน่งโอเคแล้วแต่หมาว่าขามว่ากรนี้ตัวนี้งนี่แมนเฮ้าคูจะคองที่จะได้หอยทราตัวคนมันเดะเพิมทราบาดเลยด้อมันไม่มารอยนึ่ะไนแหลเพิ่มทาบโแม่ไหนหมายว่ารอยก่ได้อีกหนอยทราบเหมายไ่ะได้ไมอีกราิจะบอกเขไหมายผมบแม่้าทราเพิ่มรายิบเพิ่มสิบาทก็ไม่ของใคงไปงมัดหรอเลยน สาริ <S <S ีเ็ดในสุดคือเก็บนร้มาผ่านจากมาถึงตัวนี้บ่าไงเมื่อจะเป็นพี่ไอพี่นะสาินที่เขาข้นซูเปอร์แมนหลังจากสารินที่ข้นซูเปอร์ะกิดเมื่อขนม่อไาเพราะว่าเจ้าของทีมเพ็รเนี่ยที่เป็นเจ้าของที่เฮียนเพชรมาเรามาลอยเขาใช้ได้ล้นตัวนี้ลยะบอกว่าไงคือวิจารณ์เบียดกคือใดเท่าขันเทอขันี่ราบอกวละเอียดขนาดเก็บละเอียดแต่ว่าการซื่อสารพวกไปหาเขามันมันงมันงเทงมาจังเน่ะ ถ้าเขาเาเข้าใจแบบว่าสิมันวุ้ยปุ้ใได้ดอกปุ้ยเขินเขาเขินเบิ้ดปุ้ยมันมาอยู่ตั้งนั้นแต่ว่าตัวนี้เขื่อนว่าจ้างเจ้าปันคนของเจ้าแหลงโมเมนตาเฮ็ดเสือมานจะซูดแล้วมันจะไม่ข้าใจมันจะต้องอกไปดิบดาบรอบหลอดอะไรไประบบมันออกแบบเพื่อประโยชน์จากเบิดแต่เจ้าเ่าทั้งพวกเห็นถ้าเจ้าพวกเห็นมันก็จกระแฮปปี้เออเห็นบ่โอเคเนาะนี่เป็นเนาะบัดนี้ถามว่าบัดนี้ดันแต่อยากเป็นตำแหน่งนี้บัดนี้บัตรทิปแรกจะมาขึ้นตำแหน่งนี้ปั๊กจะมาได้สองหลอดไหมไปอย่าง โตสองแบมันหลับมันหายอัพไายเดียที่เป็นเลยพราะเจ้าก็ยอมยับขึ้นอีแจะต้องยับขึ้นอีกไหงยับขึ้นจากจัดจุทที่จายุ่เดิมนจะต้อยับขึ้น่นั้นเป็นยังไงเนี่ยเขาคอยใจสักคืนเงี้ยคนแหละเขาเห็นหยาดรุ่เดยวกันเลยแต่ไม่ไปสื่อสารแบบนี้เขาจะบมันจะได้ลุกตอนนี้นะก็นะตกใจอย่างเดียวเขาบราว่าผจะบไิสื่อสารประโยชน์เขาดีมันบทความเป็นยังไงตรงนี้เพราะว่ามันออกแบบมาเพือเรื่องจนะไรนี่ยถ้าเป็นแบบ อ่าเขาว่าเขว่าสิจับเชื้อจะอ่อนหมดเลยในงานนี่นะเลื่อแต่ว่าแต่เขาบอกควาใจมันมันมันอ่อมไปเร็วนะเขาบอกอธิบายประโยคพวกเขาเขามีแต่ปุ๊กใจที่ปัญหาเกิดขึ้นจริงๆมันไม่มีปัญหาหรอกแต่พวกมันเกเรเลยอ่ะแต่เขาบอกควาใจสื่อสารอ่ะชมวติว่าเจ้าอยู่ตรงนี้เลยมันย่อมยักขึ้นทีเสื้อมันจะเมื่อขึ้นที่น่าจะแบบจะปั่นแต่ควาใจปั่นปั่นปั่นพอแสดงทวามมันปุ๊บโตทับโตเป็นลายหงตัวอย่างคือเป็นมะล้อมันลอยมันมันมีอยู่เรื่องเงินไทยเออเป็นมะล้อมันลอย เป็นุริเตเรียนตัวแมนเขาไล่เป็นริเตเรีเลยโตโตสอาลอยสนอตัวเพื่รองรองแย็บนี้าแย็ปนี้ยได้อกนถ้างแย็บปนี้เนี่ยังได้องลแต่้าแยปนี้ามอนียักขึ้นมาคนนี้จะาคยักนนี้สามอยกับเปของุรคิเรียนเอต่งจุดอาจารย์เนาแต่แต่ว่าเจอได้ยันเขาได้สามอยนะ้าว่าเิอตัวนี้เขาได้ห้าร้อย นี่ว you know ันนี้ปั่นกรรมการเด้อปั่นกรรมการต้องเป็นผู้บริหารเกิไปจังจังใดแหลยข้ารรมการเหมือนกันกรรมการเหมือนกันปั่นกันมาได้เด้อกรรมการเหมือนกันจะปั่นได้แค่นี้นี่นี่ลงปั่นซีอนลงปั่นพี่นุ้งเสภาเดียวเด้อบันนี้บริหารเมื่อวันนี้ครับนี้บริหารจะจัดการกรรมการได้บันนี้เห็นบอกจังว่าถามว่าเขาไปซุ่มเมื่อกีนที่ปส๊บเนี่ยคนที่เป็นบริหารชิมีเงะนาคมชัวเขาได้จัาหาคน มเข้าวใจเ่ิ่นี้เขาก็หาคนไปเงี้ยเนคือเขาบอกเขาจแก้กรรมการว่ากรรมการที่ต่สายงานนี่เขาคุณเขวได้ที่เ่นดรุ่นเท่าในบ่ได้รุ่นเท่าี่ว้างอีเหรยจ้าผมรุ่นเท่าในบ่วได้จะกันหรนอไก็ไม่ได้อกจากรุ่นเท่าี่บ่ได้ทีแรุ่นเขาไ่ให้เขาได้ตัวนี้ตาดอกยังไม่ต้องขึ้นยังตาดอกตาดอก่ถึงนะก็เป็นนึงเออขรับคุณข้าหหาย้อืมใช่่ใบ คนนี้มาปรับนเนาะยเราไปปั่นคนนี้ได้มาตรฐานทำนานงนะานได้เนาะเข้ามานะแต่พังนะใครคนนี้จะได้พันหนึ่งต่อคนจะอยู่ภายใต้เริ่มต้นจากเพชรเข้าได้เข้นมาแ่ยังไม่เคยใช้เสือเพชรเข้านะ่ะจากเพชรเข้าเองขึ้นมากทีเดียวอย่เข้ามาไลยเขาจะได้แต่ถามว่าอาจารย์นี่เอาแบบนี้หายเรื่อยไปเลยอาจารย์นี่รุ่เท่านี้ขอบคุณเขาให้สมขุมแบบ จะไปปั่นนี่ใจะมาปั่นอะไรกัของนี่แหละแม่นเนี่ยที่ผมจะนุ่มเอาวันที่6เนี่แหละถ้าเขาผ่านทางผ่านเขาได้เสื้อสูทเขาได้สามหลักนั่นบ่ะแต่ยาเขาแต่ว่าเมื่อจบไปปึบผมให้อีกโค่นเราสองพันนี่คือวันที่สามพันไอ้ยมันหนักต้องย้มาจัปั่นตัวนี้มน้าปั่นนี่ไป้สองพันจะไปเปิดซุปเปอร์ปั่นนี่ได้แล้ว่ปั่นนี่ได้เนาะ ไห้เลยเอาหนเลยเอาโอ้ยเออเอาปั้นมันจิตปั้นม่่มีสงสยอีกะจันเลยจันจดีวงขุ้นออกบอกเขาเลยว่าจันจังหวะกูได้หรอตอนนั้นเมนจิปั้นเรียมแล้วตอนนี้เอาอีนี้เป็นมันในปั้นนั่จะบังจะปั้นนี่ผลงานเขาใจรังมันจะแพ้ซีบินคำถ้าเราเองนังจะแพ้ซีินคำเลยดีเพราะอาแหวแพสซีบินคมาเจียวมนหนียนะแต่วัาจังเขาใจระบมันจสื่อให้บอกข้าลเวจรงเลย ผูกข้อแน่นชนพ่อเขาใจพวกแฟซี่โัดาดเจอจึ้นมาลรหัสชบกรหัสชิบานรหันอนยินอดายเนี่ยเราเป็นห้า่มเราเป็น้าสี่ขนห้าขุนขอนเจ้าถาเตปีเดียวถาเตกิจกรรมถาเตปผ้าขามนถาเตน่องเขาชิวๆดีงื้มันก็ขึ้นมากเขาจับมาตะคอดล้มเมียพบกมงกลมไฟหมัดดิเขาก็ได้ประโยชน์เขาชนะเขาสมองเขาสบายอย่านี้เขาใจระบบมันจริงๆเนอะนี่เขาจะไม่พยัน อย่ากละเอียดในฝั่งก่อนเนี่ยชื่อว่านี่คือระบบมันสนับพิธีการดึงคนไปเนี่ยมันรู้ด้แต่เขาบอกเขาใจบอกชื่ซื้อเนี่ยว่านี่นึ่ระบบมันสารเงีสิเด้อสารมันอยู่ในนองคือตรงทีแถางลงในซีอู๋ซื่อๆเนี่ยทีนะว่าหายไม่มีหูอะไรเด้แต่ว่าเขายังบอกว่าเขาเขาเได้เข้าใจเขาก็ยังบอกหูขึ้นมาอยู่แต่กับเขาเได้เข้าใจแค่เข้าใจชนะควางมันอัดไปเร็วแต่เขาก็ท่านถอนเข้าใจวันนี้ซื้อหูเด่อดเไม่สิด้วยเนาะแม่แเหลัวไวยรุ่นนี้เหลวเติบโตขนาดมากไปด้วย ให้บอกตอนนี้ไม่ไดนะ้เขาเป็นนี่แล้วนะเขาเป็นนี่แล้วเขาปาัดอีกถึงมากมาเขาเขาสมบัดเหตุนใดเมื่อไดทรงหมอกไปเขาเขา,เขาหมอกสูตรเขาสูตรเด็กไหนยเขาโกนสามหลาเข้ากระไรสองพันรถไอ้มันน่นองจารุนาาน่นนี่จักหลายหมื่นละแสนจะจัดไปความเกินปึ๊บแล้วก็เข้ากับเช็มไม่นะโอเคหรอกต่าไปนี่ต่อต่อไปก็แล้ำตามหีิตอนนี้จะไปบอกที่นารตาลที่มันไปบอกมันก็ไม่ขันเข้ามาใหม แต่ว่าเขาได้่ตรนี้แล้วต่อไปเขากับสามัคคีบริการบิการนะสถานีเขาเลื่อนพวกองคุมพูคุมก็บเขื่อนตามนี่เลยเพราะอมีคนเด็ดดึงมีคนเด็ดเองมันก็เขื่อนเขาันเอ็นดอกว่าถึงว่ามันเขื่อนไรไปเบร่าเสเอาดูสายแพงไรเรากับบริษัทกับคนเก่งพวกมเจฉนี่ยพวมิจฉาเพราะเขาเปิดวกองคุมตัวนีพวกมเจฉาเขาบอกราคาคณะผ่นคณะอาจารย์ขึ้นมาคุณเยงเป็นอาจารย์ได้เขาก็สัามพัน แต่มือหนานไปเขาแต่เขารุดลงไม่แต่คนพิก,การในร่อยเรียนเขาหายตู้ดึท้าเาปั่นเขามาเทาสาขาเขาเขาหาพัแต่เราพแกริชินค,คำที่มันเดืนอนนึงหลักแสนหนึ่งโอย้ยยนเช่นบาทหลักแสนเนีย่ยสบายมาก <k lam at> ต่เชาเนเฮตันนีบมาพวกนี้เขาจะเป็นเ,นเองก็ได้ทรงนี้เขาจะลงตันเองลเลยพอราลมันมีอจ้ะมันจะลงไปนะจากบริหารลงไปหาทีึงสุขาลเข้ากปภะษานกันเองเขาก็ไรแต่ที่พังไปเท่านี่คือแผนทุกยามุสัเป็น พวกท่านไปคิดเชื่อพระธนนมต่อต่อไปแต่มันก็ไปเหมือนกันได้ว่าไฮซันหนึ่ันมีแต่เราคนๆเคนี่งอมันก็แบบสีค้ะซึ่งไม่เครืยขใครมันคนไี่ออกแบบด้วสิดอหนิดกูเป็นคนนะมันไม่ได้เอาแพ้นึงมาเบากันสุดท้ายมันก็รู้จักเลยเกียวกัการสร้างการมนประโยชน์ันก็เพื่อตลาดแล้วเวียดเทียเต็มที่มาฟังเดียวฟังนวงมามันเป็นตครั้นึ่งมันกบบมีสัตวสัตนมันก็รู้สัตว์อาจารย์สมบออกมันก็แหงงาย เขาก็ได้ไปเบลแต่พอเท่าไหร่มันหลิ่นในนาทีพุทบาทมันยังมีเงื่อนของมันอยู่นะเออครับวัตถุช่วยการดูแลช่วยการเขาได้ระบบหนึ่แสดงว่ามันสาลมันจับเปลเหลวนะอ่ะบัดนี้คือไงว่าเขาสิได้ตเมื่อว่าคนเทาได้สูงได้แมประกาศแดงแมนครับสิได้เงินมต้อทุกขันทุกตำแหน่งเขาจะได้เงินค่าวปันเพราะเร่เงื่อนเขาไม่ไปดึงดูยโอเคเนาะนี่แหละรักๆอย่างไรเข้าใจเนาะส่วนอันยอดซื้อคลขายคนนี้ก็ มือนเดิมคุยกับเหมือนเดิมเลยคือแปมันนะเอาโอเคเอายาอีกม,มาหนึ่งนะตัวนี้ตรงเพิ่งกคออกบอกเขาดแส่ิ็เป็นสนขี้กเนี่ยอันนี้เพื่อนคนไห้แข่หาได้แั่เอา,อาเย้าียมอญของนอ <c oughs> ต้นตัวนี้เม่นไปก็ปีไหวเลยนะตัวนี้เมีนใบเสนอื้อปีแหวกหลายตัวนี้มีนใบสรุปเสนอื้อสรุปใส่ใส่คู่กันผมชี่ผมคือาสิงไปรื่อยมันละเอียดมันได้แต่ว่าเขาต้องเข้าใจคนละเอียดส่อๆนะเป็นยังเวลาบอกนะคุท่านท่านเซ่ยมเมียนมาคอยก็ทนน้ำมุกนึ่งหลอดคอยจักว่ามันมี่งไปเพื่อเดี่ยวแต่จะจบอกจะกรไดบอกว่ามัน่ดันหอดเวลามันบอกไปก็บอกใจนนห เขาเขาคิดเลยว่าเดีวว่นเราไปยัดวาบอกเขระทัดบปุ๊บแล้ตอบได้ป่อ้าวเคิดเดี๋ยวเขาบรรลุแล้วก็จะมาบอกโมเมนต์เาบอกไปนนำขึ้ไปนําคือพราะน,นะเด็กเขาบอกถึงมูเ้เนี่ยเอาเลยอย่นี้กอือรึเือ์ตามรัเก่า,กาประจกกักษตลอดหัวทุกตายได้หรออันนี้มันสมบูรณ์เลย่าดี๋ยวไม่เป็นเอกสารเลยว่าเดียเดเด๋ยวน,นเราจะมาขอใจตาขอมาดึงคนเขากระบวนการก็ได้นะเนาะ ก็สีมานัเนหนมีอยังถามบอกว่านี่ไปเหยียตรงนี้มีแต่ว่าตามแผนเนสวบเนอะสาวบก่าสาวก็ต่ตามอะไรตอเขาบอกเมื่อกี้นี่เอาเอาแสงไฟมันตอนดึงแสงไฟเข้ามายาตัวกุ้งตัวบนสรุปนี่ตัวพีพีตัวตเอพีซีอีีนี่เอาบตรงสลุปลายเียรลูกเพื่อนบอกลูกบอตอสรุปเลยพีีสอาจารย์ตอนอาจารเขียนใบสั่งสื่ออย เขาบนดอกตอไปสัซื้อมันส the ิมีิที่ีเขาเห็เทียไ่ไปสั่งซื้ครเพราะว่าตอนเขาขายขายวิทยอ่ากรจีกที่ในสูตรอาจารย์ื่อมันก็มีอีกที่อีกอเียนอเป็นยังเพราะว่ามันเบิกไปเรือยดลยคาหมายมันก็มีหลักฐานของอาจารย์เองสียากแสดงว่าปั้นมานั้นคณะบริหารหลอกดีนี่แม่นขั้นปันจบได้แตเข้นบไกลมัเป็นมงคล แต่ว่าเขาจะได้สามหลักไอ้ยามันอันนี้ผู้จัดการนี่ยากประมูนั่นหอมียามันมอยากลองเป็นโบราณมดีเหรอเนแบบ่รคเบื้องหลคเกิะนโบราณคดีเนาะเ็นโบราคีเบมงแล้วกับที่นี่นั่นก็ส่ในกับี่ปันผสมผสานเนี่ยผสมผสานเเห็นว่า่ สายทั้งนแ้วอไีนเน่พาบ่งเนี่สายทั้งการปีนสียงสิงจรเนาะงซืสองื้อเลยอืบ่ยันเน้าีสวรรค์นกาีโอกเเฮ้าเฮ้า้าจักวันเราเราบกเป็นเสงล้วนะเฮ้าก็ตันพานไม่พานมากเอาจจะเป็นผู้เสื่อม่เฮ้าผนเฮ้าตังฐานสินะพอต่อไปเฮ้าบ่งคนออกว่า ผู้ได้มาสูงเหมือนกันมานะเขาเขากันจิามะมันเพมันโมเมนต์เดียวแล้วมันไปตลอดแนี้เขาูจเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็เลนไปตัวนี้อาจจ้าอาจจะได้กุมผู้เชี่อวกุมผูยังแพ้ซื่อนะแต่ว่าขาเขาไปเกบุมนี่มันต้องมัองนี่ใ่ไหมหรอเออแต่แต่พอพยัญชนไทยนี่จากไรกันได้หรอพยาญนะพอวันนึงมาเราอายุอันหน้าได้แล้วกเบียากว่าเาแเ้าก็บล้ก็ปล่อยเขาเลยนะมันมีหนงทางกันเป็นคู่มื่อก่อนนี้ เบือเว้เกัมีแวกเขาเูาเอเว้เรา้อมีแววอ่วะนบอกท่านว่าหนึ่งเวลาเขาเป็นวิทยากรเนี่มันต้องมีคำลิ้นดูในยูในบทสอนแต่มันต้องเป็นสมันต้องไปเรื่องภาพลวกนะพคระไอศอร์จอจงคนเขาเองที่คนใดคนหนึ่งเขได้มันต้องบอกมาพรวกเพราะฉะนั้นโมหเปซี่ใส่คนหนึ่ได้หรือเปลาเือคน ว่าสั่ไม่บอกคนในคนในบ้านบดนีมันต้องเบาร่วงรจังสีจังสีทุกคนไม่มีไม่มีกไปเนี่ยเออเขื่อนาเขาเป็นอาจารย์ดิจะลงเป็นอาจารย์ทุกฝ่ายแม่ซ้อน้รงเนี่ยจะไม่บอกซื้อพิษซื้อมันยังเบากงเล่ยนอึ่งมันจแบบเฮ้เหน่ยมันบอกอซื้อพิษซื้อมัยังเบาบางเนี่ยเนี่ยจะชิบิเอิรไนเพด่คนนึงเพื่มันบอกว่าเจ้าห่กันผู้เดียวมันบอกว่าเจ้าอยู่ใดจะแต่คู่ือถึงซ้อนมากนเนี่ยได้เออซื้อตรงละเอียดพิษนี่เนี่ยัวบอดาย โมงเปลี่ยนไปอีแบอืมว่จะยังมาซ้อนเรียนนาะเออจะเชิผู้เรียนไปไหนอ่ะอันนั้นอันน้นเ่นบอสท่าเซต่ซุกเอมาเน่อ่มือนต้องเ็นเซตุกคนบระถองคนเนน่ยนั่นจะเซติุเลยที่อนอาจารย์น้าครวหมักอะไรให้ด่ะฮ่แสดงว่าตองแบบอ่จะได้ันนี้ว่าอันนี้บอสอันนี้บอต้องต้องุูมเขาเบรดุน่ะเขาจะตีตรงเนี่ยตอนนั้นอันนี้ฝากมาได้ไม่ถึ่แถาเซต่สุกซ้อนสซต่ซุกซ้อนไัน ซีจ da to ีมาคนเนึ่งเหียงซีจีซีคนบ้า่นคู่อุ้มเอเลนชันไหนห้ามไปบอกเฉพาะเจาะจงผู้ใดเด็ดขาดมีคู่อุ้มเอเลนชันก็ไปบอกว่าจนพิหลดเออนาเทียรมันบ่เข้าใจเลยแต่ว่าเจ้าคือเองเจ้าคู่มันจะขอใจเรื่องนั้นนี่นะถ้าสัุบ่าด่าเนี่ยนาเทียรมันมันมันเทียยเออบ่เป็นแน่นอกกัเจ้าว่าบ่เป็นแน่นอกเนาะแต่เขาคนเป็นเนี่ยฉะนั้นเขาต้องขอใจตัวนี้บ่งหายไปเฉพาะผู้ใดคนหนึ่งทีมใดทีมหนึ่งหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่ได้ เราอูมเดเบิ้ลเขาเจอเกินที่มันจะยังว่ามือนีหนี่เขาเขาคอร์สหน่อยนะมันมีจะกทียมนี่ที่เพชรเก่าไกลเพดขนาะดนั้นนะเจ้าเลือดสับเป็นโะจดตโนเบิ้น่ะอ้าวเพชรเก่าไกลอยูไซน์น่าเพดเกาไกลอยู่เขาเสียงเนยเั็นได้ไหมเชื่อวะอ๋อเพชรนาดสับบารมีดิเราเออเราเออเนี่ยามาันโะควตหเด็ดนะแต่เอออะได้ขาย,ายเขาเอ,อมางมันต้องมีกำหนดตัวนี้ขึ้นมาพเาพื่อประโยชน์ของเขาเนะี่ะเขาจะชนะเท่าคัดเฉพาะคนได้คนหนึ่งคนใด กิด่าคันนึงคันนั้นป็นอย่างไว่ากจะได้สแตนกินข้าอีย็นลบ้านเนาะจีนอยไปอีกงเดีกสแตนอีกเกิดมาจะมากแต็นเขาเขาเขาหม้อเขาใสไรเขาจะมาหม้อเขายางอื่นเลยนะน่ะกะบวลมันมันตองอุ้มดเลนตองอุ้มบัดอุ้มบดเออคับคัาต่อยผู้สาวยังหต่อยรูุ้กชุกนะอยังไ้ต่อนผู้หนึ่งเออเออ้ันแหละต่อย่งนั้ต่อย่ต่อ มีกันได้บุษสาผู้สางาตีกันหรอีหนได้ไมัเล็มานเลยอ่งี้ยอ่าจะตีกันไหจีจแล้วีเยอนีกคอโยคไมู่คกเดยังไม่รูเคยหรอยังม่รูเคยอีกโอ้แ่นมังสาวนะรไอันระไรนี ชิ okay. no, yeah. no. ah? ้ดท on mm ึ hmm. ่งเป็น like ทึ่งโบราณเป็นทึ่งรุ่งคยได้ด้วยกันโอเคเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหายถามันทำรอบสรุปกันหนว่าสรุปมียังไงกันตามหนมาเนาะเดี๋ยวตัวตัวนี้เนี่ยเอาเอาไว้ลงสรุปเนาะเออเอาลงสรุปเอาลงเนี่ยเมีสรุปแล้วเข้ากับสิเตรียมไปพากันไปนั่นลองลองก็อนจะหน่อยอืมไอมันเตรียมไปเอาผ้าไปเอาต่างๆกับส่วนบนแบบนั้นให้ดูกว่ อะจานาีจหอดจะพองละท่าแล้ว